Cruyff. Cruyff! Manchester United are two up. Has a shot! Some really good ball. Kulusevski! And it's Messi. Has a shot! Yes! He's got away And Messi!
Messi.
Goal! It's a good spell of possession, this. He's had a shot! Beyond. Opts to play it. He's having a go! Oh, no, it's an open. Another pass just... Wooler! It... Martinez. Decent hit! It's in!
สวัสดีครับชาว eFootball ทุกท่าน วันนี้เราจะมาสอนวิธีการยิง Knock On กันนะครับ โดยจะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดนะ แล้วก็เดี๋ยวมีวิธีการสอนให้ดูด้วยพร้อมอธิบายพวกค่าพลังแล้วก็ skill ต่างๆกัน แล้วการยิงแบบ Knock On คืออะไรหลายคนสงสัยไหม การยิงแบบ Knock On ก็คือการแตะบอลหรือแต่งบอลอย่างนี้แล้วก็ยิงไป โดยการยิง Knock On จะทำให้ลูกบอลรุนแรงและแม่นยำมากขึ้นนะครับ สามารถยิงได้ทั้งธรรมดาและแบบปั่นโค้ง ก็ตอนนี้จะมีเฉพาะใน พี ซี Console นะ ส่วน mobile ก็ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ แต่อนาคตก็ไม่แน่เหมือนกัน ก่อนจะมาเรียนรู้วิธีการกดยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้ในสถานการณ์จริงก่อนว่าใช้ยังไงบ้างประมาณไหนอะไรเงี้ยได้เข้าใจง่ายๆ เรามา ดูสถานการณ์ในการใช้งานครับ
Waited ball. Rummenigge.
อันนี้คือเลี้ยงมาเองนะครับแล้วก็
He's shifting through the gears here.
แต่งแล้วก็ ยิงเข้าไป อันนี้ก็เป็นการยิงธรรมดานะครับ
It's in!
แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นอันนี้เป็นปั่นโค้งนะ อันนี้เลี้ยงมาเองเหมือนกัน เลี้ยงมาเองแล้วก็แต่งบอลแล้วก็อันนี้ยิงแบบปั่นโค้งเห็นไหมถ้ากดน้ำหนักพอดีมันก็จะลูกพุ่งๆอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวลองดูอีกสักรอบนะ เลี้ยงมาก็เสียหลักนิดนึงแล้วก็นี่ แตะบอลแล้วก็กดยิงแบบปั่นโค้งนี่เข้าไป ต่อมาในแบบที่สองนะครับ
Manchester United
จะเป็นการส่งแตะแล้วก็ยิงแบบนี้รุนแรงมาก
is sporting a guilty look after that.
ๆ ให้ดู อีก ที่เป็นส่งแตะแล้วยิง นะ
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass
นี่ ส่ง แตะ ยิง อันนี้จะเป็นการยิงแบบธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวมาดูแบบปั่นโค้งกัน
Have a look back on that.
นี่มาละ อันนี้ส่งแตะแล้วก็ยิงปั่นนะ
And it's Messi.
ลูกพุ่งแบบแรงมากๆอ่ะ ค่อนข้างแรงเลย <laughs> เดี๋ยวดูกันชัดๆอีกทีว่าแรงขนาดไหน ดูส่งแตะ
And it's Messi.
ยิง พุ่งแรงมากๆ ประตูแบบเซฟยากนะลูกคันนี้ แล้วตัวอย่างสุดท้ายก็จะเป็นแบบหันหลังนะนี่ หันหลังยุบแตะ แตะแล้วหันหลังนิดนึงแล้วก็ยิงเห็นไหม เหมือนแตะเปลี่ยนทิศทางอ่ะ นี่ดูอีกสักอันแล้วก็แล้วกันลูมินิเก้นี่ แตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะลูมินิเก้ได้ทิศทางไหนก็ได้ เรามาดูในส่วนของ skill ที่จำเป็นกันบ้างนะครับ ก็ skill ที่จำเป็นที่สุดในการยิง Knock On นะก็คือ skill Sole Control นะครับ คือ Sole Control จะทำให้เราแตะบอลติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ติดทุกครั้ง ถ้าไม่มี Sole Control จะเป็นไง ถ้าไม่มี Sole Control ส่วนมากจะแตะบอลไม่ค่อยติด ส่งมาแล้วแบบยืนเออยืนนิ่งอะไรเงี้ย แตะบอลลั่นมั่งอะไรเงี้ย ส่วนมากจะไม่ติดนะ ก็คือแนะนำให้มีแล้วกัน ต้องมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจะแตะบอลติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย และอีกสอง skill ที่แนะนำให้มีนะครับ ก็คือ long range curler แล้วก็ long range shooting นะครับ จะทำให้การยิงแบบระยะไกลทั้งแบบธรรมดาและปั่นโค้งรุนแรงและแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ และในส่วนของค่าพลังที่จำเป็นนะครับ คือจบสกอร์ฮะการยิงก็ต้องจบสกอร์อยู่แล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร ส่วนปั่นโค้งก็ การยิง knock on แบบปั่นโค้งนะก็จะโค้งดีมากขึ้นก็ตามปกติเลย ค่าจบสกอร์ทั่วไปปั่นโค้งทั่วไปเลย ส่วน kick power แปดสิบสามเนี่ยของเมสซี่ใช่ไหมก็ถือว่าไม่ได้แย่นะโอเคเพราะพอยิง knock on มันทำให้แรงขึ้น แต่ถ้าตัวไหนมันยิงแรงกว่านี้มันก็ดีขึ้นอ่ะมันก็แรงขึ้นอ่ะแบบเช่น ซอนฮึงมินล่าง Blitz Curler ใช่ไหม kick power เก้าสิบเก้าโอ้โหยิงโคตรแรงเลยก็แบบในคลิปผ่านมาที่ผ่านมาต้นคลิปอ่ะก็มีเห็นอยู่ ยิงแบบโคตรแรง ต่อมาเรามาทำความเข้าใจเรื่องปุ่มกดกันก่อนดีกว่านะครับเผื่อบางคนแบบเซตปุ่มไม่เหมือนกันนะ ปุ่มที่เราจะใช้เป็นหลักๆ ก็คือปุ่ม Special Control นะครับ ก็คือปุ่มที่ไว้ใช้กด Knock On นะครับ คือของผมจะเป็นอยู่ปุ่ม อาร์ สอง หรือว่า อาร์ ที ตรงนี้นะ นี่ อาร์ สอง บางคนอาจจะอยู่ปุ่ม อาร์ บี หรือ อาร์ หนึ่ง ตรงนี้ก็ได้ คือค่าเริ่มต้นมันอยู่ปุ่มนี้แหละ แต่ผมสลับมาปุ่มนี้เพื่อความเข้าใจตรงกันนะครับ ต่อมาให้เราเข้ามาที่สนามฝึกซ้อมนะครับ เราจะมาฝึกแตะบอลกันก่อนนะ ฝึกแตะบอลกันก่อน เพื่อความทำความเข้าใจเรื่องการแตะบอลนะ ให้เรากดปุ่ม Special Control ค้างไว้ นี่ Special Control ผมคือปุ่มนี้นะ Special Control หลังจากนั้นให้โยก Analog ขวาไปทางทิศทางด้านหน้าก่อนแล้วกันนะ อ่าด้านหน้าปุ๊บ อ่าเนี่ยคือการแตะบอลแหละเนี่ย อันนี้คือการแตะบอลเข้าใจไหมเนี่ยคือการแตะบอลเป็นทิศทางบ้างนี่ปุ๊บแตะบอลแตะบอลแตะบอลจะมาลองยิงให้ดูนะครับ ก็คือเลี้ยงไปก่อนเราเลี้ยงไปก่อน เลี้ยงไปกด Special Control ค้าง กดแตะบอลแล้วก็กดยิง นี่เดี๋ยว slow ให้ดูอีกทีนะครับ ให้เรากดทิศทางตามปกตินะครับ ก็คืออันนี้กดขึ้นนะ แล้วก็ให้เรากด Special Control นะ คือ Special Control แล้วก็กด Analog ขวาขึ้นเป็นการแตะบอลไปข้างหน้า แล้วก็กดยิงปั่นโค้งแบบปกติเลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้
Oh, easy pickings there.
ต่อมาเดี๋ยวจะ สอนการส่งแตะแล้วยิงแบบในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำแบบ slow motion ให้ดู
Martinez. Decent hit!
จังหวะนี้ก่อนที่บอลจะมาถึงนะครับ ให้เรากดระหว่างทางเลยนะ ให้เรากด Special Control ค้างไว้นะ ค้างไว้แล้วก็กด Analog ขวาขึ้นเป็นการแตะบอลปุ๊บอย่างนี้ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มทิศทางแล้วก็ยิงตามปกติได้เลย ปุ่มอันนี้เราไม่ได้ยิงปั่นนะ นี่ประมาณนี้ คลิปต่อมาจะเป็นเปลี่ยนทิศทางกันบ้างนะ จะเป็นแบบฝั่งนี้กันบ้าง เดี๋ยวมาลองดูกัน ก่อนบอลจะไหลถึงเมสซี่นะครับ ให้เรากดล่วงหน้าเลยนะครับ กดล่วงหน้าก่อนบอลจะมาถึงนะให้เรากด Special Control ค้างไว้ กด Analog ขวาลงล่างเป็นการแตะบอลอย่างนี้ปุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมพอเมสซี่แตะบอลเรียบร้อยแล้วให้เรากดทิศทางปุ๊บ แล้วก็ยิงตามปกติได้เลยนี่ ประมาณนี้
See of him.
ต่อมาก็เหมือนเดิมแต่ว่าเป็นการกดปั่นโค้งนี่ปั่นโค้งโค้งอย่างนี้นี่ อ่ะเหมือนเดิมนะทุกคนก่อนบอลจะมาถึงตัวนะ ให้เรากด Special Control ค้างไว้ กดแตะบอลตามทิศทางนะนี่ตามทิศทางนี้ก็กดลงล่าง หลังจากนั้นพอแตะบอลแล้วให้เรายิงแบบปั่นนะอันนี้ยิงแบบปั่นกด Special Control ทิศทางแล้วก็ยิง ก็ประมาณนี้น้ำหนักก็กะเอาเออแค่นี้แหละ เรามาดูอีกสักอันแล้วกันอันนี้จะเป็นแบบหันหลังให้ประตูนะก็ได้มานี่แตะยิง อย่างนี้ เหมือนเดิมนะครับก่อนบอลถึงลุงลุมนะครับให้เรากด Special Control ค้างไว้ หลังจากนั้นแอนนาล็อกขวาทิศทางทิศทางตามคลิปนี้ก็คือด้านล่างครับด้านล่างนี้ปุ๊บอ่าแตะมาด้านล่าง แตะมาด้านล่างเสร็จหลังจากนั้นพอมันแตะบอลแล้วให้เรากด ทิศทางแล้วก็ยิงตามปกติได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการคลิปสอนแนะนำการยิง Knock On นะครับก็ ประมาณนี้แหละ ก็แรกๆก็อาจจะ กดยากกันหน่อยนะเออก็ต้องลองฝึกกันดูก็หมดฝึกซ้อมนี่แหละของดี <laughs> มาลองกดแตะบอลกดอะไรเงี้ย เนี่ยแตะบอลก่อนเนี่ยครั้งแรกเตะบอลเตะบอลอย่างงี้ เตะบอลเสร็จก็แตะเสร็จก็ลองยิงงี้นี่ประมาณนี้เออ ฝึกซ้อมกันบ่อยๆฝึกซ้อมบ่อยๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟังกันด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ กดให้หมดอ่ะเออ กด Facebook Fanpage ให้ด้วยไม่มีคนติดตามเลยร้อยกว่าคนเองฝากกด Facebook ด้วยนะข้างล่างก็คลิปนี้ก็ไปแล้วแค่นี้บ๊ายบาย
Pires. And here's, it's Inzaghi! Goal! And there.